เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดนะครับฝ่ายแดงนำโทน MC77 ฝ่ายน้ำเงินน้องฟุกสอแว่นแก้วครับพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์
เอาละครับยกนี้มียาฉีดมา 50,000 บาทนะครับให้กับน้องฟุกนะครับเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นรูปร่างเสียเปรียบมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนำโทนออกไปชกในเกมตั้งรับมั่งแล้วก็คอยโต้ด้วยแข้งขวามาดูแล้วนะครับตอนนี้เปิดเกมกันเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
เดี๋ยวต้องดูครับมาตอนนี้นำโทน โอ้กรรมการแยกก่อนครับยังตีกันไม่ถนัดตอนนี้ อัดฉีดมาแล้วนะครับน้องฟุกน้องฟุกโอ้ยซ้าย
เอาไหมครึ่งแสนเอาไหมน้องฟลุกครับ ยามาแล้ว1เข็มครับนำโทนเตะขวาน้องฟลุกพยายามต่อยลำตัวแล้วไปใบหน้าครับแข้งซ้ายนี่แหม่ โดนไปปลายครับแข้งขวาของนำโทน ขวาหลุดเจอซ้ายทำโทษทันทีครับแหม่เตะเข้าไปที่หลังเลยครับ
โอ้โหซ้ายนี่แม่นเลยนะครับแล้วก็หนักแรงทุกลูกเลยนะครับซ้ายของน้องฟุกนำโทนก็เริ่มจะขยับเข้าหามีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันโดนไล่แขนเอาละครับมาดูกันที่วงในพยายามจับปล้ำในน้องฟุกโอ้โหเริ่มจะตีได้ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยกก่อนมาดูว่าจังหวะถ้าเดินช้านี่แข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคของนำโทนเลยครับ
อ้าวนี่ครับมีจิ้มหมัดนำไปก่อนน้องฟุก นำโทนจับ วงในยังออกอาวุธกันไม่ถนัดครับ
เอาละนะครับในช่วงหมดยก2นะครับมียาฉีดให้กับน้องฟุก 50,000 บาทนะครับแต่ว่าหมดยก3นี่ยาฉีดมาให้กับนำโทน 50,000 บาทเหมือนกันดูว่าใครจะคว้ารางวัลอัดฉีดไปได้ยกนี้นี่ปล่อยตัวออกมานำโทนที่ออกมาเดินเบียดปั้มในล็อกในอย่างเดียวน้องฟุกก็คอยไล่แขนนะครับแล้วก็ตีสู้เหมือนกันไม่ยอมนะครับโอ้โหดูวงในก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครทำได้ชัดเจนครับ
ขยับเข้าไปครับนำโทนครับแข้งขวาเจอกำปั้นมา เบียดเข้าไปแล้วตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับ ท่องไว้ในใจเลยครับเดี๋ยวดูว่าครึ่งแสนจะเป็นของใครครับ
อ้าว ว่ากันต่อครับมายก 4มาเขาบอกว่ายกนี้ครับยกนี้โอ้ยมีศอกไปด้วยครับน้องฟุก นำโทนเสียบเข้าไป น้องฟุกหักบิดบิดบิดไอ้ นำโทน กรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้ก็ถือว่าเกมการชกถึงตอนนี้ก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับนำโทนนี่เดินเบียดเปิดเกมแล้วนะครับปล้ำในน้องฟุกก็มีแข้งซ้ายเข้าในก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกยังคู่ขี้สูสีกันจริงๆเบียดเข้าไปโอ้โหลูกนี้นำโทนนี่กระโดดแทงทั้งตัวครับ มาดูแล้วก็เริ่มจะปล้ำตีได้ต่อเนื่องแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเสียงเชียร์นี่กระหึ่มเวทีเลยครับ4 ยกที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเร้าใจมาดูกันยกนี้นะครับชิงดำโอ้โหนำโทนได้จังหวะแลกกันนะครับ แต่น้องฟุกนี่เสียหลักล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมานี่เดินเบียดทันที
เสพมาตีคืนครับ ยังเป็นตัวเดินเข้าหานะครับน้องฟลุก ซ้ายครับออกไม่ออกครับหมัดซ้ายครับ แข้งซ้ายหลุด วงในได้หรือเปล่าครับแหม่แกโหนเอาไว้เลยครับน้องฟลุกครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับทั้งคู่นี่มีเงินรางวัลพิเศษอัดฉีดพิเศษจากพี่ๆแฟนมวยด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวต้องดูครับ มากระชากลงมาครับ
เดี๋ยวว่ายังสู้กันอย่างสนุกนะครับพลิกไปพลิกมาตลอดคู่นี้น้องฟลุกก็ยังคงเดินเบียดตลอดขยับเข้าไปนำโทนดูจับมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับโอ้โหแล้วก็มีแข้งแล้ววงในก็คอยโต้นะครับ ถือว่ายังคู่ขี้น้องฟลุกก็ยังไม่ยอมง่ายๆเหลืออีกเกือบ2 นาทีนะครับขยับเข้าไปเบียดเข้าไปซ้ายจะทำงานหรือเปล่าโอ้มีหมัดซ้ายนี่ทิ่มไปก่อนโอ้ยเอาละครับเริ่มจะเกาะได้เด้งตีได้เหมือนกันครับ
ที่แน่ๆนี่โอกาสเจอกันภาค2นี่ ไม่น่าจะนานเกินรอแล้วครับเดี๋ยวต้องถามใจโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์
โอ้โหเป็นทางนำโทนนะครับ MC77 เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกเร้าใจนะครับเชื่อว่าภาค2นี่น่าจะมีนะครับมวยคู่นี้